ต่อมานะครับเดี๋ยวเราได้คุยกับสายของคุณตวงแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับท่านอื่นๆนะครับที่จะโทรศัพท์มาพูดคุย ในรายการของเราก็ 027620171 แต่ถ้าอยู่ในช่วงของการออกอากาศก็ให้โทรมาที่ 0956785715 ครับหรือไม่ก็ส่งมาเป็นข้อความก็ได้นะครับพิมพ์ G แล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4276995 นั่นเองครับเอาละครับตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณตวงได้เรียบร้อยเดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณตวง
สวัสดีครับ
โอ้คุณตวงตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
ปัตตานีครับ
อยู่ที่ปัตตานีก่อนหน้านี้คุณตวงบอกว่าจะไปประจำการที่นู่นผมก็อวยพรออกอากาศให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ วันนั้นผมไม่ได้ฟังนะเพราะว่าเขาเรียกตัวด่วน
อ๋อไปอยู่
ผมต้องไปคืนนั้นเลย
หรอฮะไปประจำการที่นู่นเลยอะฮะ
ครับผม
จากวันนู้นถึงวันนี้นี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งนะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับปลอดภัยดีนะ
ครับ ปลอดภัยครับปลอดภัย
แล้วก็เพื่อนฝูงทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนปลอดภัยดีนะ
ก็มีคนในกลุ่มเพิ่งเจ็บไป2 คนนะแต่ไม่ใช่อุบัติเหตุจากตรงนั้นนะตกน้ำ
เหรอฮะ อ๋อตกน้ำอ๋อโอเค
ครับ
นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้าใจเลยว่าตรงนั้นเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
ครับ
นะ
มันยังมีบางส่วนที่ข่าวไม่ได้ออกอะครับ
อ๋อเหรอฮะยังไงก็ต้อง
เราพูดกันอย่างนี้ดีกว่าเราเข้าใจกันนะตรงครับผม
สู้ๆเนาะ สู้ๆนะคุณตวงนะ
ครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยมาว่าถึงเรื่องนี้คุณตวงบอกว่ามีอีกหนึ่งประสบการณ์จะมาเล่าให้ฟัง
นะฮะ
เป็นยังไงอ่ะ
ก็คือเอางี้เริ่มเลยนะครับพี่
อืม
ก็คือว่า วันนี้
ครับ
ผม จะไปลาดตระเวน
อือหือ
นะจุดนั้นนะ
ครับ
ผมก็บอกผมก็ไปขอพิกัดจากจ่าคนหนึ่ง
อืม
บอกพี่ผมขอพิกัดหน่อยนี่ว่าตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ครับ
ผม ก็แจ้งพิกัดไปให้เขาว่าตรงนี้เขาบอกเฮ้ย
อืม
ทำไมวันนี้มึงโชคดีเลยว่าได้ไปจุดนั้นอ่ะ
อืม
บอกทำไมอ่ะ มึงรู้ว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนกูเพิ่งเจอ เราก็นึกว่าเจออะไรวะ
อืม ครับ
พอเขาถามพี่เจออะไร
อืม
เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังเขาก็เล่าเขาบอกว่าวันนั้นเขา
ครับ
ไปลาดตระเวน
อืม
ก็คือณจุดเดียวกับผมเนี่ยแหละไปลาดตระเวน เอาจังหวะที่ลาดตระเวนอยู่เนี่ยเขาเห็น คือว่าบริเวณตรงนั้นมันเป็นสวนยาง
ครับ
เขาเห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
อืม
วิ่งแบบตุ๊กตุ๊กตุ๊กวิ่ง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 ไปวิ่งมา
อืม
เขาก็สั่งลูกน้องเลยว่าเตรียมพร้อม
ครับ
เตรียมพร้อมปุ๊บแล้วอยู่มันก็มีเสียงปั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 งออกมาเงี้ย
โอ้ยอืม
เขาก็ยิงใส่เข้าไปเลย
ครับ
ยิงใส่เข้าไปตั้ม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 ปุ๊บ เงียบ
อืม
พอเงียบปุ๊บเขาก็เลยเดินเข้าไปตรวจ
ครับ
พอเดินเข้าไปตรวจเนี่ยไม่มีอะไรเลย
อืมอ้าว
ณจุดนั้นไม่มีอะไรเลยแม้แต่คนแม้แต่อะไรก็ไม่มีและเงียบมาก
อืม ครับ อืม
เขาเลยวอกลับไปที่ศูนย์
ครับ
ว่าให้ขอกำลังเสริมมาตรวจสอบตรงนี้ก็
อืม
กำลังเสริมก็มาตรวจสอบ
อืม
ณจุดนั้นพอตรวจสอบเสร็จก็ไม่เจออะไรก็เลยให้ยกเลิกภารกิจ
ครับ อืม อืม
แล้วก็กลับมาที่ค่าย
ครับ
พอขับมาที่ค่ายปุ๊บตอนเช้าทางผู้การ ได้เซ็นคำสั่งมาว่าให้เขาไปตรวจสอบตรงนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
พอเข้าไปตรวจสอบปุ๊บ ไอ้รุ่นพี่ของผมเขาเลย แบบ ตกใจขึ้นมาเลยเพราะจุดนั้นมันคือจุดที่ เมื่อประมาณก่อนที่ผมจะลงไปเนี่ย
อ่า
มีการปะทะกันเกิดขึ้นแล้วเจ็บกันเยอะมาก
อ่า
คือฝั่งเราเจ็บแต่ฝั่งนู้นตายหมด
ครับ
ก็เลยว่าคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของทางนั้น มาหลอกเราอะไรประมาณนี้
อืม ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้ผมก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเราจะเจอไหมวะ
อ่า
วันนี้ผมก็เลยได้ลงไปพอได้ลงไปตรวจสอบเนี่ยปุ๊บ
ฮะ
ผมก็ไป มันก็ ยังไม่เจออะไร แต่พอจังหวะขากลับมาเนี่ยเราเจอชาวบ้านอยู่กลุ่มหนึ่ง
อ่า อ่า
เดินมาจากไหนก็ไม่รู้
อ่า
อยู่ๆเดินมาบอก ไอ้หนุ่ม เอ็งไปดูตรงนู้นหน่อยที่ข้าเห็นคนอะไรเงี้ยเราก็เลยเดินตามไปเราก็ไม่รู้นะอยู่ๆผมก็สั่งลูกน้องว่าเฮ้ยตามไปดูดิแต่ว่ามันจะก็เลยเดินตามไป
ครับ อืม ครับ
เดินไปร่วมเกือบ 3-4 โลฮะ
อืม
เดินเดินไปเรื่อยๆพอปุ๊บ บอกลุง อยู่ไหนอะ
อ่า
เราฝากเดี๋ยวแป๊บนึง ปุ๊บเขาก็เดินเดินเดินคราวนี้พอเขาเดินผมเดินตามยิ่งเดินยังไงก็เดินไม่ทันแล้ว
ครับ
เดินเดินเฮ้ยทำไมลุงก็เดินเร็วจังวะ
อืม
ก็ยิ่งเดินเดินเดินไปพอปุ๊บ พอจังหวะแกเดินไปปุ๊บเนี่ยผมส่องไปจังหวะสาดไฟขึ้นมาปุ๊บแกหายไปแล้ว
อ่า
ไม่รู้แกหายไปไหน
อ่าครับ
แล้วพอคราวนี้เอาแล้วพวกผมจะออกกันยังไงอะ
อืมอืม
หาเอานี้หาทางออกกันไม่ได้เลย
ครับ
พอวอไปสัญญาณไม่มี
อืม
เข็มทิศก็ มันหมุนนะพี่เคยเห็นเข็มทิศใกล้แม่เหล็กปะ
ครับ
มันหมุนอย่างนั้นอะเราหาทางออกไม่ได้แล้วอะ
อ่า โอ้มันหมุนติ้ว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 อย่างนั้นอ่ะอ่า
ติ้ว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 อย่างนั้นอะ
อ่าอ่าอ่า
จนผลสุดท้ายคือต้องจุดไอเขาเรียกอะไรนะคบไฟไอที่แบบกระแทกพื้นแล้วมันจะพุ่งขึ้นบนผมจำไม่ชื่อมันไม่ได้มันจะเป็นไฟแตกปุ้งมา
อ่า อ่าอ่า
แค่นั้นอะพอกระแทกขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
มีวอกลับขึ้นมาทันมีวอตอบมานี่เลยว่า เป็นอะไรทำไมต้องส่งสัญญาณช่วยเหลือบอก
อืม ครับ
เนี่ยพี่ผมอยู่ตรงเนี้ยผมอยู่จุดตรงเนี้ยตรงเนี้ย เขาบอกเดี๋ยวอีก15 นาทีตามไป
อืม
ก็ขับรถตามเข้ามา
ครับ
พอมาถึงปุ๊บเขามาเจอ พี่เชื่อไหมว่าพอส่องไปข้างหลังอ่ะมันเป็นเขาเรียกอะไรเนี่ยไอ้สุสานของอิสลาม
อือฮึ
ผมเรียกไม่ถูกอ่ะ
อ่าเขาเรียกว่ากูโบกูโบ
นั่นน่ะคือ อากูโบ
อ่าอ่า
เนี่ยตรงนั้นคือกูโบทั้งหมดเลย
อ้าว
นะบริเวณนั้น
อ่า
โอ้โหพี่เนี่ยผมพูดแล้วขนลุกเพิ่งเจอมาด้วยเนี่ยแล้วเพิ่งกลับมาถึงเพิ่งกลับมาที่เนี่ย
ครับ สดสดร้อนร้อนๆเนี่ยนะฮะ
ใช่
โอ้โหโอ
แล้วพอกลับมาถึงก็หม้อแปลงที่ค่ายระเบิดอีก
อ่า อ้าว
ก็เลยไม่ได้หลับได้นอนกันเลยตอนนี้ก็คือต้องเฝ้าระวังกันหมดเลย
เหรอฮะอ๋อคือจุดที่เราไปเจอเนี่ยคือถ้าส่องไฟไปจริงๆเป็นในส่วนของกูโบทั้งหมดเลย
ทั้งค่าย ใช่ฮะ
ซึ่งตรงนั้นไม่น่าจะมีคนแน่
จะพี่พูดแล้วขนลุก
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ คือไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนไปเดินไปทำอะไรตรงนั้นแน่
เขาบอก ใช่เขาบอกเขาพอกลับมาถึงค่ายเขาบอกโหวันนี้แจ็คพอตแตก
ๆเออ เออแสดงว่า
รุ่นรับน้อง
คนอื่นๆเขาเจอกันดิฮะเขาถึงรู้ว่าเอ้ยแหมโชคดีจังเลยได้จุดนี้
เขาเจอกันจนชินนะครับจุดเนี้ย
เหรอ เหรอ
พูดกันเลยว่าเขาเจอกันจนชินเพราะว่าเขาเล่าให้ฟังที่ว่ามีคนเคยเล่าให้ฟังพวก
อ่า ครับ
พลทหารเขาเล่าให้ผมฟังบางทีแบบว่า มีผู้หญิงมาเรียกเข้าไปเงี้ยแล้วคือ เนาะแบบทหารเกณฑ์นะแบบแหมห่างไกล
อืม ครับ อ่า
ก็ตามเขาเข้าไป
อ่า
ก็เข้าไปก็ไปเดี๋ยวติดกับอะไรของเขาเรียบร้อยตื่นเช้ามาคือนอนอยู่กลางกูโบเขามี
อ่าอ่า
ก็คือแบบ ทั้งที่กลางคืนนี่เขาบอกไปนี่คือมันเป็นบ้านเป็นอะไรเลยนะ
อืมอืมอืม
เขาบอกเขาเจอกันเยอะมากเนี่ยเขาบอกเนี่ยแหละคือการรับน้องของที่เนี่ย
ครับ อ่าโอ้โห ดวงเราด้วยแหละมั้งครับผมว่าดวงเราด้วยที่จะต้องไปเขามีการสุ่มกันยังไงนะฮะว่าจะต้องไปตรงจุดไหนอะไรยังไง
จะเป็นการผัดกันครับ
ผัดกัน
ครับก็คือเหมือนกับว่าสมมติว่าวันนี้พี่แจ็คเข้าณจุดนี้
อ่า ครับ ครับ
เวลานี้
อืม
พรุ่งนี้พี่แจ็คก็จะต้องไปเข้าอีกจุดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นเวลานี้ก็คือว่าใครเข้าเวลาสมมติว่าผมเข้า
อ่า
ผมต้องตรวจเวรตั้งแต่ 6 โมงเย็น
ครับ
ยันเที่ยงคืน
อืม
ก็คือว่าก็ต้องเข้าเวลานี้แต่จะเปลี่ยนจุด
ครับ
ไปเรื่อยๆ
ครับ เหรอ
ฮะใช่
โอ้โอ้โอ้ โอ้แล้ว
จุดนี้ถ้าเกิดว่าใครได้เป็นไอชุดหัวหน้าทีม
อืม
จ้างกันเป็นพันนะพี่
จ้างเพื่อ
จ้างให้อีกคนหนึ่งไป
เหรอ
สูงสุด 8,000 อ่ะผมได้ยินมา
โอ้โห โอ
คือไม่อ้ยากไปกันเลยแค่ระยะเวลาแค่6 ชั่วโมงในการเดินลาดตระเวนเนี่ย
อ่าอ่าคือไม่ได้กลัวศัตรู
ไม่ได้กลัวศัตรูแต่กลัวผีมากกว่าศัตรู
โอ้ตายแล้วทหารรั้วของชาติกลัวผี <coughs> แต่ผีเป็นอะไรที่ลบด้วยยากนะผมเข้าใจ
อันนี้ผมพูดจริงๆนะพี่ถ้าเป็นคนเรายิงยังตายอ่ะแต่ถ้าเป็นผีเราจะสู้ยังไงอ่ะ
อืมอืม อืม อืม ใช่
เออ
แล้วสู้ไปปุ๊บแล้วเกิดเขาหายไปแล้วจะเป็นคำถามเลยว่าเราสู้อยู่กับใคร
ก็ใช่ไง
สู้ทำไม
สู้ทำไม
เออ
ก็เขาถึงบอกว่าณจุดนี้มันไม่ได้น่ากลัวที่ว่ามีคนหรอกเพราะว่า
อืม อืม
เขาก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าบางทีเวลาที่เขาจับได้จากจับพวกนั้นได้เนี่ยจับพวกกลุ่มนั้นได้เนี่ย
ครับ ครับ
เขามาสอบถามมาว่าจุดนี้ยังมีกำลังอยู่ไหม
อืม
เขาพูดมาคำแบบหน้าตาเฉยเลย
ครับ
ผมก็ไม่กล้าเข้าไป
อ่า เออเข้าใจบรรยากาศแล้วแต่ด้วย พอบอกว่าเป็นตรงจุดที่เป็นตรงจุดบริเวณนั้นน่ะยิ่งเป็นกูโบด้วยแต่ผมนึกภาพออกแล้วโอ้โห
ก็พี่เข้าใจแบบว่า
อืมอืมอืม
พอมันสาดพอมันเปิดสปอตไลท์อ่ะมันจะสว่างหมดใช่ไหม
อ่า อ่า
โอ้โหพี่เอ
ตอน้มืดๆเนี่ยมันไม่เห็นอะไรอยู่แล้ว
ย มันไม่เห็นอะไรหรอกเราเดินแล้วมันมีแค่กระบอกไฟฉายไอ้
มันไม่เห็นหรอกอืม อืม
ถ่าน8ก้อนยาวๆไอ้ดำๆกระบอกเหล็กอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
แค่นั้นอ่ะเราจะไปส่องเห็นอะไรอ่ะ
อ่า แต่พอเปิดสปอตไลท์มานี่โอ้โหสว่างโพล่งเห็นหมดเลย
เห็นหมดเลย
อืมแน่นอนจริงๆนะฮะ
เขา ก็เลยบอกว่าเนี่ยคือการรับน้องของที่นี่คือเด็กใหม่ทุกคนมา
ครับ
จะต้องเจอหมด
อืมอืม เออนะก็เป็นจริงๆมันก็เป็นหน้าที่อะนะคือก็
มันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะพี่ขอโทษที
เอ้ยมันก็โอเคนะคือเข้าใจเลยว่าเอ้ยแล้วเราไปสู้อยู่กับใครเราไปเจอกับใคร คือถ้าเป็นคนอย่างที่ตัวคุณตวงบอกมันก็ยังโอเคไงแต่ถ้าเกิดไม่ใช่คนเนี่ยมันโอ้โหมันก็หลอนเหมือนกันนะคือ
พี่ เข้าใจว่าสภาวะที่มาอยู่ตรงเนี้ยมันกดดันอยู่แล้วนะ
อืม ครับ มันกดดันกดดันมากกดดันจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
มันกดดันอยู่แล้ว คือ
เออ
เวลานอนเราไม่ได้นอนเต็มที่อยู่แล้วเวลากินเราไม่ต้องวิ่งไปพูดเลย
ครับ อืม
คือพูดง่ายนะพี่ เรามีข้าวเนี่ยเขาจะให้ ถ้าเกิดเดินถ้าเกิดเดินเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยถ้าเกิดแบบเหมือนว่าเราต้องเดินไกลหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีข้าวเขาเรียกว่า
ครับ อืม อืม
เม็ดไอ้ข้าวที่ยังไม่หุงอ่ะให้เราถุงหนึ่งคนละถุงคนละถุง
อืม ครับ
แล้วเราต้องไปพี่เคยเข้าค่ายลูกเสือไปนั่งหลามข้าวกันนะ
เคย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 
ไปนั่งหลามข้าวอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ่า อ่าอ่าต้องหลามเอา
แล้วแบบว่า คือใจผมมันอยากลงมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแหละแต่การลงมาอยู่ตรงเนี้ยพอได้เราได้ลงมาสัมผัสจริงๆอ่ะตอนแรกที่ผมลงมามันไม่ใช่อย่างเงี้ยตอนนี้ครั้งที่ผมยังเป็นพลทหารอ่ะ
อืม ครับ อ่าฮะ
มันสนุกอ่ะคือมันอยู่กับเพื่อนแต่พอเราได้ต้องเข้ามาเป็นหัวหน้าชุดอ่ะ
ครับ
แล้วเราต้องรักษาชีวิตของคนอีกหลายๆคนความกดดันสูง
รับ รับผิดชอบความรับผิดชอบสูงมากอืม
สูงมากอ่ะ
ครับครับเข้าใจเข้าใจ แล้วนี่ต้องไปประจำการที่นู่นนี่นานไหมครับ
ก็ จนกว่าจะมีคำสั่งออกใหม่ก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะต้องดูแลทั้งตัวเราเองทั้งลูกน้องทั้งเพื่อนทั้งทุกคนทั้งชาวบ้านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเป็นหน้าที่ของเราอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของกำลังใจนะครับที่ส่งไปให้
ก็ ครับ
นะฮะที่ทหารทุกคนแหละผมว่าที่อยู่ที่นู่น นะครับเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่มาก นะจนกว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายไปในทางที่ดี
แต่กำลังใจผมล้นเหลือครับ พ่อผมขนพระมาให้ต้อง15 องค์
โอ
แข้วนเต็มคอตะกรุดรอบเอวไปหมดเลยเนี่ย
กำลังใจทางจิตใจไง ดีแล้วฮะดีแล้วดีแล้วนะครับแล้วก็สัญญาณการรับฟังตอนนี้ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็เปิดฟังอยู่ครับแต่มันจะ เพราะตอนนี้มันจะมีการตัดสัญญาณ
อ๋อธรรมดา
ก็เลยจะฟังไม่ได้ใช่
มันต้องอ๋อเขาตัดสัญญาณเป็นระยะระยะใช่ไหม
ใช่ครับเขาจะตัด6 ชั่วโมงตัดที6 ชั่วโมงตัด6 ชั่วโมงตัด3 ชั่วโมง6 ชั่วโมงตัด3 ชั่วโมง
โอเคโอเค ยังไงก็สู้ๆนะครับถ้ามีอะไร โทรมาได้ พูดคุยได้แล้วก็มา inbox อะไรพูดคุยได้นะเป็นกำลังใจให้จ๋า
พี่แจ๊ค ผมว่าผมจะเปลี่ยนงานแล้วผมอยากไปเป็นพิธีกรกับพี่แล้วเนี่ย
เป็นพิธีกรเลยเหรอโอ้ เราต้อง มันคนละสายงานกันนะที่แต่ไม่ได้ผมว่าทุกคนเนี่ยมันมีสิทธิ์ทำได้หมดแหละอยู่ที่การงัดความสามารถตัวเองออกมา เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องของดวงด้วยเรื่องของการให้โอกาสจากผู้ใหญ่ด้วย
แล้วก็ และเนี่ยครับเนี่ยพลทหารเพิ่งมาบอกเมื่อกี้บอกว่าให้อวยพรให้หน่อยครับ
ครับ
เปิดฟังกันอยู่
โอ้ยขอบคุณมากๆก็ขอให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพลทหารนายทหารที่อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมเน้นไปตรงนู้นก็แล้วกันเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีภาระหน้าที่ที่หนักแล้วก็ยิ่งใหญ่มากขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัย
ฮะ
ผ่านพ้นอันตรายจากทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ทั้งปวงขอให้ มีความสุขนะครับขอให้เอาชนะในสิ่งที่คนไทยทุกคนกำลังรออยู่ให้ได้เป็นกำลังใจให้เชื่อว่ากำลังใจนี้คนไทยทุกคนส่งให้ นะครับทุกคนเลยนะที่ฟังกันอยู่นะครับขอบคุณมากๆอยู่เป็นเพื่อนกัน
นู่น สาธุกันใหญ่เลยพี่
โอ้ยอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็อย่าลืมถ้ามีอะไรติดต่อมาอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์อะไรติดต่อมายินดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็คือ ไม่ขออะไรมากพี่ตอนนี้ขอให้คนไทยทุกคน
ครับ อือหือ
เข้าใจเราว่า
ครับ
การลงภาคใต้นั้นมันเป็นการเสียสละอย่างหนึ่ง
มากมากมากด้วยมากด้วย บางคนนี่อาสาลงไปเองเลยนะ อืม
พี่
ฮะ
จำครับพี่มีนายทหารคนหนึ่งเขาพูดกับผมอะ
ครับ
คือมันเป็นคำพูดที่สะกิดใจผมนะ
อืม
เขาบอกว่า ไอ้ข่าวที่มันออกกันทุกวัน
ฮะ
ว่าภาคใต้สงบภาคใต้สงบ
อืม
นักข่าวมันเคยเข้ามาในป่าป่ะมันเคยเข้ามาดูการกินอยู่ของเราป่ะ
อืม ครับ
แล้วมันเอาไปลงข่าวว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่เราก็พูดไม่ได้เราต้องทำเพื่อชาติเนี่ยมันเป็นคำพูดที่แบบ
ถูกต้อง
โอ้โหแบบ มันก็จริงของเขาอ่ะ
ผมว่าทุกคนรู้แหละทุกคนรู้แหละ
คือ ตอนนี้ที่ผมภาคภูมิใจอย่างหนึ่งมี นายทหารชั้นผู้ใหญ่นายพลเนี่ยพูดง่ายๆเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ อือฮึ ครับ
แก ที่จริงนะถ้าเกิดแกได้ขึ้นแกกลับไปอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
แกได้ขึ้นพลเอกไปแล้ว
ครับ
แต่ตอนนี้แกไม่กลับแกก็อยู่ที่นี่เลย
อยู่เป็นขวัญกำลังใจ
ประจำการที่เนี่ยใช่
ให้กับน้องๆอืม
คือแบบ แกออกลาดตระเวนเองด้วยนะพี่
ฮะ เออ
โอ้โหแบบคือยอมรับใจกันเลย
ครับ
เขาก็คือแกพูดลักษณะประมาณแบบว่า
นะ
พวกมึงทำได้แล้วทำไมกูจะทำไม่ได้นี่แหละโหพี่แม่งสุดยอด
อืม นี่ต้องอย่างนี้ เออนะยังไงก็ต้องสู้ๆนะครับทุกคนเลยนะครับเป็นกำลังใจให้
ครับ
นะ
วันนั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่อวยพรให้ยังไงก็พี่แจ็คก็ยังเป็นพี่ชายคนหนึ่งของผม
ฮะ ครับขอบคุณมากเช่นกัน ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ขอบคุณมากขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณที่มอบความสุขให้กับทุกคนที่รอฟังพี่ครับ
ครับ โอ้ขอบพระคุณมากเช่นเดียวกันเช่นกันนะครับขอบคุณที่
ครับ
เป็นรั้วแล้วก็ คอยดูแลความสุขให้กับประเทศชาตินะครับขอบพระคุณมาก
เดี๋ยว อาทิตย์หน้า
ๆฮะ
<clears throat> เห็นเขาจัดเวรกันแล้วผมน่าจะไปลงอยู่ที่โรงเรียนที่เคยมีการเผาโรงเรียนแล้วมีการตายในนั้น
ครับ
เดี๋ยวถ้าเจอยังไงจะโทรมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
<laughs> ได้ยินดียินดีนะฮะส่งเสียงมาส่งสัญญาณมานะ
โอ
โอเคครับผม
เคพี่ ยังไงก็กดเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนผมเฟซบุ๊กพี่หน่อยนะ
ตอนนี้